เหรียญ gf มีแนวต้านในระยะสั้นอยู่ที่ราคา สิบหกจุดหนึ่งห้า บาท และมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ราคา สิบเก้าจุดศูนย์สอง บาท มีแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ราคา สิบห้าจุดสองศูนย์ บาท ถ้าหากแนวรับนี้รับไม่อยู่ ราคาอาจร่วงไปที่ สิบสามจุดสองสี่ บาทก็ได้นะครับ หลังจากราคาได้ร่วงลงมาอย่างรุนแรง แล้วอยู่ๆมีการดีดตัวของราคาที่บริเวณนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชินตาของเหรียญคริปโต ในการดีดตัวขึ้นมาในครั้งนี้ สิ่งที่ควรจะทำคือการวางแผนและควรเข้าไปดูการกลับตัวของราคาใน time frame เล็กๆก่อน หากใน time frame เล็กๆ ยังไม่สามารถกลับตัวได้ ก็เป็นเรื่องยากมากๆ และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ time frame ใหญ่อย่าง time frame day จะกลับตัวอย่างเฉียบพลัน ซึ่งข้อผิดพลาดอย่างร้ายแรงของนักลงทุนมือใหม่คือพอเห็นราคาพุ่งขึ้นไปแรงๆ ก็คิดว่ากลัวตกรถ และบ่อยครั้งราคาก็ร่วงลงมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน แถมในตลาดขาลงก็อาจจะทำ new low ซ้ำซากก็ได้นะครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆ มาเช็คการกลับตัวตั้งแต่ใน time frame เล็กๆ ในช่วงนี้นะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ก่อนการร่วงลงมาของราคา ก็จะเห็นได้ว่าที่โซนบริเวณนี้ ได้มีแรงขายกดลงมาอย่างรุนแรง และตามด้วยแท่งเทียน Big Black และแท่งถัดมามีการต่อสู้กันระหว่างออเดอร์ซื้อและออเดอร์ขาย ซึ่งสุดท้ายแล้วกลายเป็นออเดอร์ขายที่มีจำนวนมากกว่าชนะไป และแท่งเทียนแท่งปัจจุบันนี้ ยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ซึ่งเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นยังเรียงตัวกันแบบ bearish trend อยู่นะครับ เมื่อเราสังเกตการเพิ่มขึ้นของราคาในช่วงนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเส้น อี เอ็ม เอ สามารถตัดกันได้เพียงแค่ สอง เส้น คือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และ ห้าสิบ เท่านั้น ถ้าหากรีบอย่างน้อยๆ ควรรอให้ตัดกับเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย อีกสักเส้นก็ยังดี แล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อตอนย่อ ก็ยังดีกว่าการเข้าซื้อในลักษณะแบบนี้นะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง จะเห็นได้ว่า ที่จุดนี้เกิด Golden Cross ในการเก็งกำไรระยะกลางและระยะยาว ไม่เหมาะสำหรับการเข้าซื้อใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง นอกเสียจากว่าเอาไว้สำหรับเล่นสั้น อย่างเช่นการ Scalping แต่ลักษณะกราฟที่เห็นอยู่ตอนนี้ไม่สามารถเล่น Scalping ได้เนื่องจากไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ซึ่ง Golden Cross ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง เอาไว้สำหรับการสังเกตการเคลื่อนไหวของราคาว่า สามารถส่งต่อไปยัง Time Frame ที่ใหญ่กว่าได้หรือไม่ และถ้าหากส่งต่อไปยัง Time Frame สี่ ชั่วโมง หรือ Time Frame Day ได้ ก็จะเข้าเงื่อนไขในการหาจังหวะเข้าซื้อ เก็งกำไรในระยะกลางและระยะยาวได้นั่นเองนะครับ แต่เราซูมเข้าไปดูชุดนี้อีกหน่อยนะครับ ในการขึ้นมาของชุดเล็กๆ ชุดปัจจุบันนี้นะครับ จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นจากบริเวณตรงนี้ นั่นหมายความว่า ในชุดปัจจุบันนี้เหรียญ gf ได้ทำ all time low ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง all time low คือโมเมนตัมเชิงลบ ที่ราคาอาจมีโอกาสไหลลงแรงอีกครั้งก็ได้นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับตัวแท่งเทียนราคาได้ทำ lower high และ lower low และเส้น อี เอ็ม เอ ปัจจุบันทั้ง สี่ เส้น ยังไม่มีท่าทีว่าจะบีบเข้าหากันเพื่อทำ Golden Cross โดยรวมแล้วในขณะนี้เหรียญ gf ยังไม่น่าจะเหมาะสมในการเก็งกำไรนะครับ นอกจากว่าเพื่อนๆจะมีแผนในการเทรดที่ต่างไปจากนี้นะครับ เครื่องมือชี้วัดทางเทคนิคของ Indicator โดยรวมในแต่ละ Time Frame ของเหรียญ gf มีค่าตามนี้นะครับ ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขายอย่างรุนแรง แนวโน้มของ Oscillator มีค่าปานกลาง และค่าสรุปอยู่ที่มีแรงขาย ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขายอย่างรุนแรง แต่แนวโน้ม เริ่มมีแรงซื้อ โดยสรุปคือมีแรงขายนะครับ และใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขายรุนแรง แนวโน้มของ Oscillator มีค่าปานกลาง และโดยสรุปของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงคือ มีแรงขายนะครับ ในการวิเคราะห์เหรียญ gf ในมุมมองของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านพิจารณาการลงทุนอย่างรอบคอบ เพื่อความสำเร็จในการลงทุนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ